สวัสดีจ้า แล้วนะข้อสกลจ้ากับลูกสาวเยดีจ้ามาหาเก็บเห็ดจ้า น้ามาเก็บเห็ดจ้า เก็บเห็ดได้มันปูจ้า <laughs> ได้เห็ดมันปูจ้า สาวเยดีกับแม่มาเก็บเห็ดจ้า เห็ดจ้าเห็ดอีหยังบุญบ่กล้าเก็บจ้ารัตนาก็เลยย่านเห็ดตายเบื่อจ้าเห็ดหยังบูจ้านี่ใหญ่ๆขาใหญ่อวบๆเลยเนาะจ้ะเป็นตะแกงแซ่บเลยเห็ดหยังบ่กล้าเก็บกินจ้ะย่านเห็ดตายเบื่อจ้ะ สาวเอียดีจ้ะ เอาเดินทางนู้นลูกเดินไปทางนู้น พากันย่างหาเก็บเห็ดจ้ะ ลูกสาวจ้ะ ฮะ เออ เนี่ยเดินทางนี้นะลูก เดี๋ยวแม่จะพาไปเก็บลูกนั่นกินอยู่บ้านแดง ไปเดินข้ามไปนี่เลย เดินข้าม พาลูกเดิน เดินหาเก็บเห็ดจ้ะ สิพาเดินไป บ้านตั้งอากาศจ้ะ ไปบ้านดังแดง บ้านตั้งอากาศ ลูกสาวเพิ่นอยากกินหมากอหย่างบุ ลูกอะไรนะเขาเรียกลูกอะไร ดำๆมา สวัสด เออไปเยื่อนใบนั่นแหละ ไป เออไปเก็บเห็ดตรงนั้นเราลงไปเก็บแล้วก็ขึ้นไปตรง บ้านสกูเกิลเลย เพิ่นฮ้อนด้วยจ้ะ เฮ้ยเสียเพิ่นฮ้อน <laughs> วามเพิ่นว่า มองนี่ล่ะปลาห่านร่อนรัตนาเก็บนี่จ้ะ ปาดเห็ดอีหยังจ้ะพี่น้องมึง เห็ดอีหยังจ้ะผม เห็ดอีหยังพี่น้องมึง เห็ดอีหยังบ่ เออเห็ดอีหยังวะ โอ้ เห็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง เอ้อบักใหญ่เลยเห็ดหยังวะจ้ะเห็ดอีหยังบ่ น่าโอ้แล้วน่าก็บ่เห็ดอีหยังบ่จ้ะน่ะ น่าบ่กล้าเก็บดอกจ้ะเห็ดหยังวะ ย่างเด็กย่างไปหาเก็บเห็ดต่อจ้ะ นี่ล่ะปลาห่านร่อนด้วยจ้ะ ไปเดินไปลูกเดิน เห็ดอีหยังบ่แมลงมากินมัน เห็ดหยังจ้ะพี่น้องเก็บเห็ดจ้ะหม่องเก่า เห็นบ่จ้ะเหลืองเออเห่อ เห็นบ่จ้ะพี่น้องนี่ล่ะเห็ด เหลืองเออเห่ออยู่จ้ะ อ่ะ เก็บละ เก็บแล้วลูก นี่ ตัดออก ล่ะเห็นบ่นั่น เออเก็บ เก็บมาใส่ถุงให้มาม่า ไปอีหลาเนี่ยได้มีดอ่ะได้มีดดิล่ะ ไปเดินไปตรงนู้นเผื่อมีเห็ด อ่ะไม่เก็บโอเค ลูกชายรัตนาเก็บเห็ดนะ มึงลูกชายจ้ะ นี่ เก็บเห็ดก่อนจ้ะพี่น้อง อือฮึ ตรงนี้มีบ่ ไหนดอกใหญ่ไหม เอฟซีดูดิ เอ๊ะ นี่จ้ะ มาเปิดหมดสระ เอฟซีมา พูน เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดแม่เห็ดเว้ย แม่เห็ดเลยจ้ะ ปิดเสื้อมันไว้ นี่อันหนึ่งจ้ะ นี่ เปิดมาก็เป็นแม่เห็ดโลดจ้ะ เห็ด เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ด เห็ดพี่น้อง มากะสิเอาใส่ถุงจ้ะ ถุงเห็ดจ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ด เห็ด นี่จ้า เห็ด ขาใหญ่ๆ นี่ ขาใหญ่ๆ อวบๆ นี่จ้ะ อวบๆ พี่น้อง ขาใหญ่ๆ อวบๆ พี่น้อง หลายคัก จุ่มเห็ดพี่น้องนี่ มาดู มาเก็บเห็ด มาเก็บเห็ดหม่องป่าเดียวๆ นะ ใกล้บ้านรัตนา ใกล้บ้านต่างอากาศนั่นล่ะจ้ะ มาเด้อจ้ะ มาเด้อ มาเก็บเห็ดนำรัตนาเด้อจ้ะ ได้เต็มถุงแล้วเด้อจ้ะ นี่ อยู่นำเหง้าอัน เหง้าไม้พี่น้อง ปิดไว้นำ ลูกสาวเพิ่นก็อยากไปเก็บหมากอันนั้นกินจ้ะ สิพาเพิ่นไปเก็บ ฝนตกสองสามมื้อจ้ะ มันก็เลยออกดอก ออกเห็ดออกหลาย ปิดเสื้อไว้นำ หลายอยู่ สาวเอียดิด เพิ่นได้เห็ดจ้ะ เอามาใส่ถัง เอาเดินไปไหนนั่น <coughs> ย่างไปเก็บเห็ดนะจ้ะ เก็บเห็ดจ้ะ น้อยๆ ก็เก็บเห็ดซอยแม่เป็น มาเก็บเห็ดซอยแม่นะ เอ้ย อ่ะ เอาใส่ เอ้ย สาวเอียดิดจ้ะ สาวเอียดิดจ้ะ เก็บเห็ดซอยแม่จ้ะ สาวเอียดิด เก็บ สาวเอียดิดมาเก็บเห็ดซอยแม่ ลูกชายอักเซนก็อยู่ เพิ่นย่างเล่นจ้ะ ผู้บ่าวอักเซน เพิ่นย่างไปเล่น กับลูกสาว ปิดไว้นำจ้ะ สาวเอียดิด นี่ก็เห็ดอีหยังบุ เห็ดอีหยังบุจ้ะพี่น้อง ละเอียดดีจ้ะ เออ หยิบเอาลูก เออ ละเอียดดี เอ้ย เอ้ย เก็บเห็ดให้แม่จ้ะ โอ้ย นั่นหน้าขาเคล็ดจ้ะ มันเปียกนะ อันง่าไม้มันเปียกมานี่ เท้า อันรองเท้ารัตนารองเท้าผ้าใบ ก็เลยลื่นจ้ะ
Mamma, jag ser också.
เออ
Det var en mögelsnigel på den.
เอาเหรอ Ja. เออ ไม่เป็นไร นี่ไงอันหนึ่ง
Jag ser den.
โอเค
Mamma, den är
เออ ก็เอานี่ปิดมันไว้ ปิดเชื้อมันไว้ เออ จ้ะ เห็ดอีหยังจ้ะพี่น้อง
Jag tror att vi har sett den.
หลายหลาย เห็ดอันนี้เยอะมากเลยนะลูก เห็ดอันนี้หลายหลายจ้ะ นี่ก็เห็ดอีหยังบ่สีจังสิ เห็ดหยังวะพี่น้อง เห็ดอีหยังบ่จ้ะ เห็ดอะไรไม่รู้ เห็ดอะไรไม่รู้จ้ะ เห็ด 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 เห็ดกินได้จ้ะนี่ เห็ดเผิ่งจ้ะ เห็ดเผิ่งนี่กินได้จ้ะ มันเฒ่าแล้ว มันแก่แล้วจ้ะ ดอกเห็ด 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 ออกจากป่าเห็ดก็สิมาบ้านจ้ะ นี่ล่ะ ลูกสาวเพิ่นอยากกินหมากไม้จ้ะ พาเพิ่นมาเก็บหมากไม้อยู่บ้านจ้ะ บ้านอีกหลัง บ้านต่างอากาศจ้ะ พี่น้อง ลูกสาว ลูกชาย มาเก็บเห็ดซอยแม่ ป่าเห็ดใกล้ๆบ้านนี่แหละจ้ะ มึงเห็ดจ้ะ เห็ด เห็ดนำทางจ้ะ เห็นว่าจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดมันปู <laughs> เห็ดมันปูนำทางนี่ นำทางมันสิมาบ้านแดงนี่ บ้านต่างอากาศรัตนานี่ พู้นลูกชาย ไปฮอดไสแล้วพู้น เนี่ย มีเห็ดด้วยจ้ะ นี่เด้ เห็ดจ้ะ เห็ด เก็บเห็ดพร้อม โอ้ ผู้ใดเหยียบ สงสัยลูกเหยียบ นี่จ้ะ อันหนึ่ง นี่ เห็ดจ้ะ เห็ด นี่นี่ นี่ เห็ดมันออกนำทาง บ้านต่างอากาศนี่นะจ้ะ เอ๊ะ สงสัยลูกเหยียบจ้ะ บ้านต่างอากาศ รัตนากับสามีและครอบครัวจ้ะ เก็บเห็ดแล้วจ้ะ จ้ะ บ้านต่างอากาศ ค่อยๆ ย่างจ้ะ ขาเคล็ดจ้ะพี่น้อง ขาเคล็ด ขา ดอกไม้ริมทางจ้ะ ดอกไม้ริมทางจ้ะ เขาเจ้าก็ขุดเด้อจ้ะนี่ ขุด ขุดเพราะว่าเขาเจ้าสิเดินไฟใส่บ้าน ใส่บ้านต่างอากาศนี่ล่ะจ้ะ นี่เด้ เขาเจ้าขุดนี่จ้ะ เขาเจ้าขุดมาเฮ็ดทำไฟให้จ้ะ เออ นี่สิ เจ้าขุดแล้วก็หม้อมิเตอร์ไฟจ้ะ เดินไฟเข้าบ้านจ้า
Mamma.
เขาเจ้าก็มาเฮ็ดให้แล้ว
Björnbär.
เออ ปะ ไปดู นี่แหละสาวเอียดิดเพิ่นชอบนี่นะ เอากิน กินเลย เก็บกินเลยแล้ว เก็บกินเลย พาเพิ่นมาบ้านมาเก็บกินหมากอันนี้ เพิ่นชอบจ้ะ เพิ่นอยาก เพิ่นชอบหลาย กำลังสีแดงๆ กำลังสีแดง มันดำๆ ค่อยสิกินได้เด้อจ้ะ เนี่ย มันกำลังน้อยๆ อยู่จังซี่ล่ะจ้ะ อีกโดนอยู่ดอก อีกหลายสัปดาห์อยู่ดอก ปลูก สามีเรานาปลูก ปลูกหมากไม้ก่อน ให้มันดำๆ ก่อนจ้ะ เพิ่นปลูกไว้ให้ลูกเพิ่นเก็บกินจ้ะ ลูกๆ เพิ่นก็สิย่างแล่นเก็บกินจ้ะ นี่ล่ะ นี่จ้ะ ใกล้ๆ บ้านนี่ล่ะจ้ะ กินได้ไหมล่ะลูก
Det är så flott. Honom också.
เล่นก่อนจ้ะ นั่งพักเมื่อยก่อน นี่จ้ะ ถางเห็ด พักเมื่อยก่อนจ้ะ พักเมื่อยก่อน เพิ่นอยากเล่นให้เพิ่นฮบก่อนจ้ะ <laughs> ดึง ดึง ดึงก่อนจ้ะ เพิ่นฮบก่อนจ้ะ เพิ่นฮบก่อนจ้ะพี่น้อง พาลูกย่างเก็บเห็ดก็เลยพากันมาเล่นจ้ะ มาเล่นบ้านต่างอากาศ บ้านส้มมาทางสวีเดนจ้า ขอบคุณมากนะคะที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเยียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย